เก้า สัญญาณเตือนที่เตือนว่าเราต้องลดน้ำหนักโดยด่วนแล้วครับ มีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเหนื่อยง่ายหายใจลำบาก แม้ว่าทำกิจกรรมเบาๆครับ อย่างเช่นเราเดินขึ้นบันไดง่ายๆนะครับ เราก็รู้สึกว่าจากหายใจแทบไม่ค่อยทันครับ รู้สึกเหนื่อยอย่างเร็วครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะครับว่าร่างกายเราต้องทำงานหนักเพื่อรองรับกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นครับ ที่สองนะครับปวดข้อต่อและกระดูกเมื่อไหร่ที่เราน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น ข้อต่อกระดูกของเรานะครับ โดยเฉพาะบริเวณขานะครับ เวลาที่เรายืนขึ้นก็ต้องรับน้ำหนักที่มากเพิ่มขึ้นครับทำให้ข้อต่อต่างๆ ก็ต้องใช้งานหนักมากกว่าปกติทำให้เกิดการปวดได้ง่ายครับ ข้อที่สามครับ เสื้อคับขึ้นเรื่อยๆ และต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ครับเพื่อขยับไซส์นี่แสดงว่าเราต้องพิจารณาในกับเรื่องน้ำหนักตัวครับเพื่อลดน้ำหนักโดยเร่งด่วนครับ ข้อที่สี่นะครับปัญหาการนอนหลับครับ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เวลาที่เรานอนนะครับมีการกรนนะครับรวมถึงมีการหยุดหายใจขณะนอนหลับทำให้การนอนหลับไม่มีคุณภาพครับรวมถึงทำให้ร่างกายนะครับมีการอ่อนเพลียเนื่องจากว่าในบางช่วงที่นอนหลับนะครับมีการหยุดหายใจนั่นเอง จึงทำให้ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอนั่นเองครับข้อที่ห้าครับความเสี่ยงโรคเรื้อรังเพิ่มขึ้นครับได้แก่โรคความดันโรคไขมัน และโรคเบาหวานนะครับถ้าหากว่าเรานะครับเป็นโรคเหล่านี้อยู่นะครับควรลดน้ำหนักครับข้อที่หกนะครับโรคผิวหนังครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังเกิดการอักเสบได้ง่ายครับเพราะเนื่องจากว่ามีช่องว่างของร่างกายที่น้อยนะครับจึงเกิดการอักเสบได้ง่ายนั่นเองครับจึงทำให้เกิดการอักเสบได้มากกว่าคนปกติครับข้อที่เจ็ดครับรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองวิตกกังวล และนำไปสู่การซึมเศร้าครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับก็เพียงแค่ลดน้ำหนักลงครับเพียงเท่านั้นนะครับก็ทำให้ความมั่นใจของเราและความวิตกกังวลลดลงแล้วครับข้อที่แปดนะครับประจำเดือนมาไม่ปกติครับเมื่อไหร่นะครับที่เราอ้วนมากกว่าปกตินะครับก็จะมีผลต่อระดับของฮอร์โมนครับทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติครับและถ้าหากตอนนี้นะครับเรารู้สึกว่าประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับเราก็ควรเริ่มที่จะลดน้ำหนักตั้งแต่วันนี้ได้แล้วครับข้อที่เก้านะครับดัชนีมวลกายครับหรือ บี เอ็ม ไอ ครับหากใครนะครับที่เอาน้ำหนักนะครับแล้วหารด้วยความสูงนะครับที่เป็นเมตรนะครับยกกำลังสองนะครับหารแล้วนะครับได้มากกว่า สามสิบ นั่นแปลว่าคุณกำลังอ้วนอยู่ครับรีบลดน้ำหนักโดยด่วนเลยครับ